อืมเอานะออกไปเร็วแล้วจะเกิดนะเพื่อนเอ้ย รอด้วย เฮ้ยไปไหน ไอ้เพื่อน อ๋อลงมาข้างล่างเหรอ เอาแล้วสำรวจที่อย่างนี้เลยนะฮะใครที่เข้ามานะกดไลค์ด้วยกด subscribe ทุกท่าน วันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ล่าท้าผีทุกวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนนะฮะผมไม่ ล่าท้าผีนะแสดงว่าวันวันนั้นผมไม่ว่างทุกคน อ่ะไปเลย เอ้ยอันนี้ chapter หนึ่งใช่ปะ แบบนี้เป็น อะไรอะไรวะ มันเป็นอะไรที่เรามาล่าเนี่ย มันเหมือนมันเป็นแบบไอ มันเหมือนโกดังวะ มันเหมือนโกดังปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอธิบายผมอธิบายไม่ถูกอะ ผมอธิบายไม่ถูก มันคือที่ไหน มันคือที่ไหนสักที่หนึ่งทุกคนมันไม่ใช่บ้านนะ บ้านมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเข้ามานะฮะฝากกดไลค์กดติดตามนะช่อง BonBHammop กดเละกดเลย จะห้าร้อยห้าสิบแล้วผมขัดใจกับเลขเก้านี่แหละ นะ มาถือไฟแช็กไป อุ้ยเสียงมาแล้วเสียง นี่ มาเกมผีทั้งทีนะมันต้องได้เสียงอะไรแปลกประหลาดใช่ไหม มามาเลยฮะ ทุกดวงวิญญาณ ทุก ตัวสัมภเวสี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมอยากให้คุณออกมา อุ้ยมีเออโซฟาไอ้เพื่อน ไปไหน เอาหายแล้วเอา เพื่อนไปไหน มานี่ <coughs> เข้ามา เข้ามาไปไปมาแค่สองคนเอง <laughs> ทีแรกมาสามคนคนนึงออกไปแล้ว เซ็งชีวิต นะ อันนี้นั่งไม่ได้ฮะ ออกมาเลยครับ ทุกดวงวิญญาณ สองนาทีนะอัด เดี๋ยวเราจะลงนะในวันเสาร์แล้วก็เอ้ยวันเสาร์อันนี้ตอนนี้กี่ทุ่มสองทุ่มนะ ผมน่าจะ เอออัดบ่ายแล้วก็ไปลงสองทุ่มทีเดียวมันน่าจะดีกว่าทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ ช่องระบายอากาศปะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
Hello? Is anyone there?
เฮ้ย สวัสดีครับ ผมนึกว่านี่มันมันเป็นท่อมันมันเป็นอะไรสักอย่างเว้ยมันเป็นรูปภาพเองอะ โอ้โหว่าคิดอยู่ นะดูไกลๆนี่ นึกว่ามันอยู่ตรงนี้อ่ะจริงๆอยู่ข้างล่างเลย ไฟอะไรอ่ะ เฮ้ย ไฟหยังอ่ะ โอ้ ที่นี่คืออะไรวะผมยังไม่รู้เลย มันเหมือนกับ อืมชั้นใต้ดินป่ะ ชั้นใต้ดินป่ะเออใช่ที่ที่เราลงไปเมื่อเมื่อตะกี้เปิดคลิปเลยอ่ะ ใช่เลย เปิดเลย เปิดเลย อ่ะ เนี่ยแหละ อันนี้เลยคือที่ผมเห็นเมื่อเมื่อตะกี้ ค่อยเปิดปะ ก็มันทางตันนะ สำรวจดิ สำรวจดิ นี่ทุกกล่องเลย ไปไปเข้าไป ไป เรานำนะ ไม่ทำไมตัวเรามันย่อส่วนให้วะ <laughs> โอ้โคตรใหญ่อะ เข้ามาเนี่ยคือแบบเรายืนนะ แต่แต่มันใหญ่เว้ยตรงเนี้ย อะไรอะ อุ้ย นี่ไงเปลี่ยนที่ใช่ไหม โอ้โหโต๊ะก็คว่ำด้วย เอาไงเอากันช่างมันเถอะ อุ้ยนี่ไง อันนี้ก็ทางตันใช่ป่ะ เอาสรุปเปิดตรงนี้ เกมดอปะเนี่ย เว้ยนั่นไงนั่นไง โอ้ย อะไรมันอะไรมันลงมาเมื่อกี้อะ ผมไม่เห็นแล้วมันก็หายไปเลย <laughs> เสียงกระทุ้มอีกแล้ว อันนี้เอ้ยกุญแจแดงเว้ยมันต้องไปไขห้องอะไรได้สักอย่างอุ้ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน reset ได้ปะ โอ้ติด bug อะติด bug ทุกคนผมติด bug เพื่อนไปไหนแล้วอะ โอ้ reset ตัวจบเลยนะ เพื่อน ตามเพื่อนก่อนตอนเนี้ย หายไปนานไอ้ เหมือนเหมือนเราติดบนกำแพงอะมันติดบั๊กอะ เอ้ย เพื่อนรอแป๊บพิมพ์ยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาประตูหาประตู หาประตูก่อนตัวนี้หลงทางนะ ประตูอยู่ไหนอะ เพื่อนก็หายอะ นี่ปะ ฮะ ไม่ใช่แล้วหาเพื่อนดี มันพิมพ์ยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้ประตูอยู่ไหน หลงทางกันไปเลยนี่ไงประตู เห็นแล้ว หลงทางนะ เออ เพื่อนหายไปเลยทุกคน น่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ในเซิร์ฟปะเนี่ย เอ้าอยู่คนเดียวอีก เพื่อนเอ้ยหายไปเลยอ่ะเรายังไม่หายจากเซิร์ฟ นี่แหละตรงนี้เลย มาทุกท่าน จะลงแล้วหกนาทีนะไฟตรงนี้คืออะไร นะฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน ประมาณกี่โมง มาคลิปหน้า อี พี หน้าเลย อี พี นี้จบข่าว หลงทาง ติดบั๊กอยู่ในตรงตรงนู่นเนี่ย ผมเกลียดมากเลยการติดบั๊กถ้า reset ตัวไม่ได้ก็คือเริ่มต้นใหม่ นะ ต่อคลิปหน้าต่อ แต่ไม่ใช่แบบเดิมนะ